ดูครับบรรยากาศยามเช้าที่ห้ามไปไหนนะครับ <laughs> เจ็ดโมงเช้าแล้วครับยังกับตีห้าครับดูครับฝนก็ตกครับ <laughs> ไปไหนไม่ได้เลยครับพี่น้องวันนี้ สงสัยจะได้นอนดูคอมเมนต์แล้วก็ คอมเมนต์เพื่อนๆนะครับ ดูคลิปคนอื่น <laughs> มันไปไหนไม่ได้ครับฝนก็ตกดูสิดูสิ เออบรรยากาศดีมากๆเลยครับแต่เช้า อึมครึมนะครับ ก็มีฝนรินนิดหน่อยก็ดีครับสำหรับข้าวที่ปลูกเอาไว้นะครับ อ่า ก็จะได้มีน้ำมั่งนะครับไม่ใช่จะมีแต่แล้งอย่างเดียวนะครับ ก็พอได้ มีการ ชุ่มชื้นของข้าวนะครับ ซึ่งไม่ตกมาสองสามวันน้ำแห้งจะหมดแล้วครับ บางงานก็แห้งหมดแล้วนะครับ ก็ต้องทนสู้กันต่อไปกับ ฤดูการทำนาที่ ต้องสู้กับ ธรรมชาตินะครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับ สงสัยสงสัย ไม่ไปไหนนอน <laughs> นะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะได้ เมื่อวานนี้ไม่ได้ตอบคอมเมนต์ใครเลยเพราะว่าไปหลงป่าวันนี้สงสัยจะได้ตอบคอมเมนต์เพื่อนๆนะครับ ไปครับ ขอบคุณมากๆครับวันนี้ <laughs> สวัสดีครับ ดูครับบรรยากาศนะครับ ฝนตกนะครับ <laughs> ดูในสวนกันหน่อยนะครับฝนตกนะครับ ความชุ่มชื้นครับ <laughs> ก็ถือว่า บรรยากาศใช้ได้กับการ สดชื่นนะครับ ถ้าใครไม่ได้ไปไหนคงได้นอนหลับสบายสบายเลยนะครับแบบนี้ บรรยากาศยามเช้าครับ ดูครับ อึมครึม เหมือน อ่า ห้ามไปไหนนะครับเนี่ยแบบนี้ อยู่แต่บ้านนะครับ <laughs> ความชุ่มฉ่ำ ชุ่มชื้น ของการ ตกของฝนยามเช้านะครับ นี่ เจ็ดโมงจะแปดโมงเช้านะครับยังกับตีห้าเลยครับบรรยากาศแบบนี้นะครับอึมครึมมากๆเลยครับ <laughs> เดี๋ยวครับ ฝนตกฝนตก